ปัจจุบันทั่วโลกยอมรับว่าภัยพิบัติเป็นปัญหาที่จัดการได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะกับปูเป้พักขนันในรายการรู้สู้ภัย รายการที่จะสร้างการตระหนักรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัย คุณผู้ชมคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ กรุงเทพมหานครต้องเผชิญกับวิกฤตปัญหาน้ำทะเลหนุน ส่งผลให้ทั้งน้ำที่ใช้ในการอุปโภคและบริโภคมีรสเค็ม ซึ่งปัญหาน้ำเค็ม หรือปัญหาน้ำทะเลหนุนนี้นะคะ เป็นปัญหาที่มีมานานนับสิบปี และไม่เพียงส่งผลกระทบต่อคนเมืองเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อคนในภาคการเกษตรอีกด้วยค่ะ
สวนเลี้ยงเราไม่ได้แล้ว เราต้องไปเลี้ยงสวน
ก็อยู่ไปตามธรรมชาติ เค็มก็คือเค็ม
อืม
จะว่าท้อมันก็ มันต้องถือคติว่าเขาอยู่ได้เราอยู่ได้
ถ้าน้ำมันเค็มมันมาเนี่ยมันไม่มีทางอื่นเลยอ่ะถ้าป้าจะไปต่อน้ำประปาเท่าไหร่ล่ะ แล้วเดือนหนึ่งเท่าไหร่ แล้วป้าไม่มีรายได้อะไรต้องไปเสียค่าน้ำเป็นรายเดือน เกษตรกรเนี่ยถ้าขาดน้ำทุกอย่างตายตายหมดไม่มีอะไรที่จะอยู่ได้
และนับตั้งแต่เหตุการณ์น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราจะสังเกตได้ว่ามีน้ำทะเลหนุนเข้ามาทุกปี และแต่ละปีก็มีระยะเวลาที่ยาวนานกว่าเดิม และรู้สู้ภัยในวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการรับมือของเกษตรกรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ รวมไปถึงวิธีการจัดการกับปัญหาน้ำเค็มอย่างถูกวิธี ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามด้วยกันเลยค่ะสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ค่าความเค็มในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และลุ่มแม่น้ำท่าจีนเพิ่มสูงขึ้น กระทบต่อการเพาะปลูกผลไม้ยืนต้น และพืชอื่นๆในหลายพื้นที่ ครอบคลุมอย่างน้อย สี่ จังหวัด ทั้งกรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร หากพูดถึงจังหวัดนนทบุรีก็ต้องนึกถึงทุเรียนนนท์ ซึ่งถือว่าเป็นราชาแห่งผลไม้ที่เป็นสัญลักษณ์คู่เมืองนนท์ แต่ปีนี้กลุ่มเกษตรกร ผู้ปลูกทุเรียนต่างประสบปัญหาน้ำเค็มค่อนข้างรุนแรง แม้จะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงภัยแล้ง แต่ปีนี้เกษตรกรยอมรับว่าน้ำเค็มมาเร็วและยาวนานที่สุดในรอบหลายปี
เราทำสวนทุเรียนตรงพื้นที่ตรงนี้มาเกือบสิบปีแล้ว
ค่ะ
ปีนี้ถือว่าหนักสุดไหมคะ
หนักกับปีที่แล้วเยอะเลยค่ะเพราะความเค็มมาเร็ว
อืม
อืม
มาก
อืม
ครับ
ปีที่แล้วความเค็มมาประมาณเอ่อต้นมีนา แต่ปีนี้
ค่ะ
อืม ครับ
ต้นธันวามาแล้วค่ะ
มาเร็ว
ครับ
มาเร็วมาก
แล้วก็น่าจะมานานด้วย
ครับ
แล้วก็มานานด้วยแล้วก็ลักษณะน้ำประปาก็กลัวจะไม่พอ
อืม ค่ะ
ครับ
เราก็กลัวปัญหาตอนนี้เรากลัวมาก กลัวทางประปาไม่ให้เราใช้น้ำเพื่อ
กลัวจะ ครับ เฟิก
การเกษตร
แสดงว่าน้ำในร่องสวนที่เห็นเนี่ยนะครับ ผู้ใหญ่ใช้ไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ใช้ไม่ได้เลยนะครับ อ๋อ ที่พวกเราเห็นกันอยู่นะ น้ำดีนะเนี่ย แต่ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ค่ะ
นะในร่องสวนอันนี้
พอต้นทุเรียนเราโตเนี่ย รากมันจะหาอาหารลงไปข้างล่าง ชั้นดินข้างล่างถูกไหมคะ พอไปถึงชั้นดินข้างล่างเนี่ยมันจะเจอความเค็ม ทำให้ดูดความเค็มขึ้นมาสะสมบนต้นไม้
ครับ
ก็ทำให้ต้นเนี่ยเกิดอาการใบไหม้ ใบร่วง
อืมอย่างที่เห็นอยู่นะครับนะใบไหม้เลยนะครับ
ในที่สุดนะคะอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ ร่วงแต่ละใบเราก็เจ็บปวดทุกครั้ง
อ๋อครับ
เพราะว่าเรากำลังจะมีผลผลิต กำลังจะมีดอก
ค่ะ
ครับ
นะคะ กำลังจะมีลูก ทีนี้ในขณะที่ใบไหม้ไปเรื่อยๆเนี่ย ใบก็ร่วงหล่นลงไป
ครับ
เราก็ต้องพยายามให้แตกใบอ่อนให้เร็วที่สุด
อ๋อ มาแทนนะ
มาแทนใบเก่านะคะอาจารย์
อ๋อครับ ๆ
เพื่อจะรักษาต้นเขาไว้
ค่ะ
ฉะนั้นการแตกใบอ่อนให้เร็วที่สุดก็คือการต้องรดน้ำ
ครับ ครับ
เพื่อกดความเค็มไม่ให้ความเค็มขึ้นมาข้างบน
ขึ้นมาครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
พอกดความเค็มไม่ให้ความเค็มขึ้นมาข้างบน ข้างล่าง ข้างบนมันก็จะชุ่มฉ่ำ ก็เกิดการแตกใบอ่อนให้เร็วที่สุด
ครับ
แต่ว่าผลของเรากระทบคือต้นลูกของเราอ่ะจะร่วง
ครับ อืมนี่คือปัญหา
ลูกจะร่วงผลผลิตปีนี้ก็คงไม่ได้อีกตาม
นะครับ พอใช้น้ำในร่องไม่ได้ แน่นอนน้ำในร่องก็ดึงมาจาก
อ่ะ
คลองก็ริมเจ้าพระยานั่นแหละ
ใช่ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลกระทบกันหมด แต่นี้น้ำที่ใช้นี่ก็คือน้ำประปาดีๆนี่เอง
น้ำประปาน้ำประปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืม แสดงว่าผู้ใหญ่ต้องเลี้ยงดูต้นทุเรียนแบบ แบบทารกจริงๆอ่ะนะ
ใช่ค่ะ
ต้องกิน
ดูแล
อาจารย์
น้ำดีมาก
อย่างใกล้ชิดค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ทานน้ำดีมากเลย
ค่ะ
โอ้โฮตั้งแต่ทำสวนแรก
อืมเก้าปีแล้ว
ๆ เลยนะคะต้นนี้
ค่ะ ปีนี้พอจะได้ผลผลิตปุ๊บ
อ๋อ
ก็เกิดปัญหาอย่างนี้ทุกครั้ง
ครับ
อืม
ปีที่แล้วก็เกิดปัญหาอย่างนี้ก็คือมีการทิ้ง ทิ้งดอก ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งลูก
ครับ
ค่ะ
เราก็คงไม่ได้ผลผลิตอีกแล้วปีนี้ เนื่องจากว่าเขาอยู่ติดกับลำ
อืม ติดกับร่อง
ลำน้ำ ลำร่องค่ะ
อืม
แล้วเขาเป็นต้นที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ก่อนที่จะเกิดภาวะอย่างเงี้ยนะคะ ต้นค่อนข้างสมบูรณ์ ฉะนั้นก็รากเนี่ยมันจะลงไปหาอาหารใต้น้ำ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ
ใต้ดินให้เร็วที่สุดนะคะ
เดี๋ยวลองไปวัดน้ำกันดูนะ
เราไป วัดค่าน้ำกันค่ะ
ได้ค่ะได้
วัดน้ำ
วันนี้ถือว่าเค็มมากกว่าทุกวันไหมคะดู
เค็มมากค่ะวันนี้สามจุดหนึ่งหก
อืม
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วอาจารย์คะความเค็มของน้ำนี่อยู่ในระดับไหนที่เรียกว่าพอดีอะคะ
กระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับกรมชลประทานก็บอกว่า สองกรัมต่อลิตรเนี่ยใช้สำหรับเกษตรกรรมทั่วไป
ค่ะ
นะแต่ตอนนี้เฉพาะทุเรียนอย่างที่ผู้ใหญ่บอกนะเป็นทารกอะ
อืม
นะพอทารกปั๊บเนี่ยสองกรัมก็ไม่ไหว
ถือว่าสูงไปถือว่าสูงแล้ว
อ่าก็ต้องต้องการน้ำอุปโภคบริโภคคือ ศูนย์จุดสองห้า กรัมต่อลิตรนั้นสิบเท่าตัว
ค่ะ โอ้โฮ
นะสิบกว่าเท่าที่ความเค็มอยู่นะขณะนี้ที่จะเลี้ยงทุเรียนได้กังวลอะไรเนี่ยในอนาคตเนี่ยว่าสวนเราจะเป็นยังไงมองมองภาพเป็นยังไง
มองภาพนะคะคือสวนเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายสูง ในขณะที่เราต้องเอาเงินมาเลี้ยงสวนแต่สมัยก่อนสวนเลี้ยงเรา
อ๋อครับ อ๋อเข้าใจนะ
ถูกไหมคะ
อันนี้เป็นผมว่าที่ผู้ใหญ่หนึ่งพูดเนี่ยเป็นเป็น
ค่ะ
keyword ที่สำคัญเลยนะแต่ก่อนสวนเลี้ยงเราปัจจุบันเราเลี้ยงสวน
อืม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาต้องเฝ้าระวังควบคุมค่าความเค็มของน้ำโดยการใช้เครื่องวัดความเค็มคอยวัดน้ำตามร่องสวนหากวันไหนค่าความเค็มสูงกว่าค่ามาตรฐานที่สามารถนำมาใช้ในการเกษตรคือต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กรัมต่อลิตรก็จะเปิดน้ำประปาลงไปผสมกับน้ำร่องสวนเพื่อลดค่าความเค็มของแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนจะนำไปรดต้นทุเรียนและไม้ผลที่ปลูกแซมไว้ ทั้งนี้ผลกระทบของน้ำเค็มเมื่อเกษตรกรนำมาใช้รดพืชสวนจะพบว่าปลายใบไหม้ต้นเหี่ยวเฉาใบเหลืองซึ่งเป็นอาการขาดน้ำของพืชทั่วไปแต่หากพืชอยู่ในระยะเริ่มสร้างช่อและดอกหรือผสมเกสรจะส่งผลให้ช่อดอกไม่พัฒนาต่อไม่เกิดการผสมเกสรผลผลิตจะลดลงตามมาแต่หากติดผลแล้วก็จะสลัดลูกร่วงทิ้งสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เพราะพืชไม่สามารถใช้น้ำได้ตามวัฏจักรปกติตามธรรมชาติที่ควรจะเป็น ชวีปลื้มจิตหนึ่งในเกษตรกรชาวสวนมะพร้าวจังหวัดสมุทรสงครามยอมรับว่าน้ำเค็มที่เข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือว่ามาเร็วกว่าทุกปีทำให้ชาวสวนไม่ทันตั้งตัวและไม่ได้มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าจากหน่วยงานจึงใช้น้ำเค็มลดผลผลิตทำให้ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหอมที่มีรสชาติกล่อยต้นกล้วยให้ผลเล็กไม่เจริญเติบโตรวมไปถึงใบที่มีลักษณะไหม้
เจอกับน้ำเค็มตั้งมาตั้งนานตั้งแต่ต้นปีหรือว่ายังไงคะ
เนี่ยเค็มจัดมาต้นปีเนี่ย
อืม แล้วสภาพของลูกมะพร้าวมันเป็นยังไงบ้าง
ต้นไม่ ต้นปีปลายปีมันก็เล็กลงไป
ค่ะ
เล็กกว่าปกติ
รสชาติ
รสชาติก็เปลี่ยนไปหน่อยๆจากที่ทั้งหอมทั้งหวานแต่ว่า
อืม
มันจะจืด แล้วก็มันจะจืดแล้วไม่
ค่ะ
ไม่หอม
จริงๆแล้วปัญหาน้ำเค็มนี่เราเจอเจอทุกปีไหมคะหรือว่าปีนี้หนักสุด
เจอทุกปีแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดนี้แล้วมันก็จะไป ไปเจออันนู้นเดือนมีนานู้น
อืมอันนี้มาเร็ว
แต่ ปีนี้เจอตั้งแต่ธันวาแล้วก็มกรา
โอ้โหมาตั้งแต่ปลายปี
มกราเต็มที่เลย
เราวัดค่าความเค็มของน้ำในพื้นที่ทุกวันไหมคะ
ไม่ไม่ได้วัดอาศัยชิม
อ๋อ
ใส่ชิมอ่ะ
ชิมยังไง คุณป้าใช้วิธีการ วัดค่าความเค็มของน้ำด้วยการชิม
ชิมเอา ใช่
อ่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าวันนี้เค็มมากวันนี้เค็มน้อย
ก็ใช้อย่างนั้นแหละ แต่มันใช้ ก็รู้สิ
อื
<laughs> รู้จากความรู้สึกอะ
ม ค่ะ แล้วอย่างวันนี้ได้ชิมหรือยัง
ชิมแล้ววันนี้กอยหน่อย
กลอยหน่อยอืมแล้วเราใช้วิธีอะไรในการแก้ปัญหาความเค็มในพื้นที่ในสวนนะคะ
อ่า ไม่มีทาง
อ๋อ
ไม่มีไม่มีทางที่จะแก้คือว่า มันน้ำนี่มาสองสาย
ค่ะ
มาจากลาดลี
อืม
ทีนี้มาแล้วก็มาจากทะเล
ค่ะ
ถ้าช่วงน้ำเกิดเนี่ย น้ำก็จะมาจากทะเล
ค่ะ
ก็จะเค็ม
ถ้าความเค็มน้ำเค็มแบบนี้อยู่กับเราอีกนานหลายเดือนจะจะส่งผลกระทบไงคุณป้าบ้างคะ
มันก็กระทบนั่นน่ะกล้วยน่ะจากที่เคยลูกใหญ่ๆมันก็ ออกมา ลูกเล็กๆมากินลูกไม่ได้อะ
อืม ขนาดของผลก็คือเล็กเหมือนมะพร้าวเหมือนกัน
มันเล็กชนิดที่ว่ามันมันไม่มีเนื้อเลยอะ
อืม
พอออกมาเป็นปีลูกมันก็แห้ง
ค่ะ
แบบนั้นเนี่ยธรรมดาเคยลูกใหญ่ๆนะไม่ได้ลูกใหญ่เลยล่ะแล้วเนี่ยต้นก็จะเหลืองเหลืองตายเรื่อยไป
ท้อไหมแบบนี้
มันมันมันจะว่าท้อมันก็มันต้องถือคติว่าเขาอยู่ได้เราอยู่ได้ แล้วก็เนี่ยมาปีนี้ก็หมดหมดอีกแต่นี่ยังไม่ถึงก็หมดต้นนะแต่ถ้าหากว่า ฝนไม่ตกเดือนสองเดือนเนี่ยหมด
อืม
ปีนี้ฝนแรงด้วย
ค่ะ
น้ำก็เลยเค็มจ้ะ
แล้วถ้าเกิดความเค็มมันจะยังอยู่ไปอีกหลายเดือนตั้งแต่ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ คิดว่าต้นกล้วยน่าจะ
หมด
รอดไหมคะ
ไม่รู้สิงั้นนะดูดินะ มันจะค่อยแห้งค่อยแดงไปแดงแล้วก็แห้งไปเป็นเป็นครึ่งครึ่งใบอะ
ใบก็ เหมือนใบที่มันแบบไหม้
เนี่ย อ่ามันจะไม่สมบูรณ์
อืม
อย่างถ้าเราตัดไปทางมะนมนะ เราตัดทางมะนมนะอย่างตรงนี้เราก็ต้องเจียนทิ้งไปแต่ถ้าหากสมบูรณ์สมบูรณ์อย่าง แบบนั้นอะ มันจะ
ใช้ได้หมดเลย
มันจะใช้ได้หมดเลย
อืมค่ะ
ผลกระทบมันเยอะน้ำเค็ม
ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรแนะนำวิธีรับมือน้ำเค็มรุกพื้นที่พืชสวนเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าดังนี้ ติดตามสถานการณ์เตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยา กรมชลประทาน และกรมส่งเสริมการเกษตรอย่างใกล้ชิด ปิดประตูระบายน้ำในสวนตนเอง พร้อมสำรองน้ำและอุดรูรั่วตามแนวคันสวนโดยรอบ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเค็มเข้าร่องสวน สร้างคันดิน ล้อมรอบสวนเพื่อป้องกันการรุกของน้ำเค็ม ลอกเลนตามร่องสวนออกเพื่อเพิ่มพื้นที่การกักเก็บน้ำ ดูแลเกษตรกรรมในสวนตนเองอย่างใกล้ชิด ด้วยการตัดแต่งกิ่งที่ไม่จำเป็นออก เพื่อลดการคายน้ำ จัดหาแหล่งน้ำสำรอง เพื่อจัดเก็บน้ำจืดจากแม่น้ำ หรือกักเก็บน้ำธรรมชาติ หรือขุดบ่อบาดาล เพื่อนำน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ กรณีน้ำเค็มเข้าสวนแล้ว ให้รีบระบายน้ำเค็มออกจากแปลงปลูกให้หมด จัดหาน้ำจืดมาให้แก่ต้นไม้ผล เพื่อช่วยให้ต้นไม้ผลมีชีวิตอยู่รอด อีกทั้งยังช่วยล้างความเค็มของดินให้ออกไปอีกด้วย กรณีเป็นต้นไม้เล็ก ให้ทำการพรางแสง เพื่อช่วยลดอุณหภูมิที่ผิวดิน และลดการคายน้ำของพืช
คือระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเนี่ยนะอุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นเป็นทั่วโลกนี้เราก็ต้องมาดูเฉพาะแห่งของเรานะฮะเช่น ชุมชน community ของเราเนี่ยมันประกอบด้วยหลายภาคส่วนเพราะฉะนั้นน้ำอุปโภคมาอันดับหนึ่งเค็มไม่ได้กร่อยไม่ได้เกษตรมาอันดับสองอันนี้คือหมายว่าการให้ความสำคัญอันที่สามก็คือเรื่องของพาณิชย์นะเรื่องของอุตสาหกรรมก็ว่าไปนะตัวนี้น้ำเค็มกระทบหมดทุกภาคส่วนถ้าเราบอกว่าเราจะเอากับน้ำอุปโภคอย่างเดียวย้ายไปสินะสถานีสูบน้ำดิบสำแล นะหรือสร้างไม่ย้ายก็สร้างระบบกรอง อาร์ โอ ลงทุนอีกเป็นหมื่นล้านก็ลงไปนะแต่ท่านก็แก้ปัญหาได้ได้อย่างเดียว
ที่ผ่านมาโครงการชลประทานได้บริหารจัดการน้ำด้วยการเปิดปิดประตูระบายน้ำที่มีจุดเชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำท่าจีนให้สอดคล้องกับจังหวะการขึ้นลงของน้ำทะเลและค่าความเค็ม เนื่องจากปริมาณน้ำต้นทุนในสี่เขื่อนหลักลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาปีนี้อยู่ในเกณฑ์น้อยไม่เพียงพอต่อการผลักดันความเค็มก่อนจะสูบน้ำเข้าคลองต่างๆในช่วงที่ค่าความเค็มลดลงตลอดจนติดตั้งเครื่องมือตรวจวัดคุณภาพน้ำเพิ่มเติมเพื่อให้การตรวจสอบมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คุณผู้ชมคะแม้ว่ากรณีน้ำเค็มรุกพื้นที่ทางการเกษตรจะส่งผลเสียต่อผลผลิตนะคะแต่ก็มีเกษตรกรบางกลุ่มค่ะที่กลับมองว่าการทนเค็มของไม้ยืนต้นบางประเภทเป็นพัฒนาการในการปรับสภาวะให้เข้ากับน้ำเค็มและก็น้ำกร่อยแน่นอนส่งผลต่อรสชาติของผลไม้อีกด้วยค่ะ วิถีหลงสมบุญเกษตรกรผู้ปลูกสวนส้มโอมานานกว่า ห้าสิบ ปีเชื่อว่าน้ำเค็มน้ำกร่อยมีอิทธิพลต่อรสชาติเฉพาะของส้มโอที่ไม่เหมือนใคร ทั้งนี้ส้มโอทับทิมสยามต้องการดินที่มีธาตุแคลเซียมสูงการดูแลรักษาง่ายทนต่อโรคและให้ผลผลิตต่อปีเมื่อเติบโตเต็มที่ก็จะเก็บผลผลิตได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ผลต่อต้น
ถ้าผลกระทบของน้ำเค็มน้ำกร่อยเนี่ยถ้าพูดกันเรื่องสวนส้มโอมันจะ
ทำสวนส้มโอ
เป็นผลดีมันไม่ใช่ไม่ใช่ผลกระทบนะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ผลไม้มันจะต้อง อาศัยความเค็ม
ค่ะ
ถ้า ถ้าขาดความเค็มเนี่ยผลไม้จะจะรสชาติจะไม่ไม่เข้มข้นอย่างกล้วยไม้เนี่ยเขาจะไม่ชอบเลยกล้วยน้ำก็ชอบเขาต้องการอากาศมากกว่า
อืม ค่ะ
ถ้ามันเคยเกินค่ามาตรฐานของความ ความความเค็มไปสูงๆเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างไม่ชอบ
อืมมากไป
มากไป
อืมแล้วระดับไหนที่เรียกว่าความเค็มมันอยู่ในระดับที่พอดีที่เอ่อสวนส้มโอของเราจะรับได้
ถ้าเราวัด เราวัดเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยถ้าความเค็มสูงสุดเนี่ยน้ำเนี่ยเวลากลางคืนเนี่ยเราสาดขึ้นไปเนี่ยเดือนหงายๆมันจะเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
ไอ้ตัวหิ่งห้อยเลย
มันจะเขาเรียกว่าอะไรจะเรืองแสงเหรอคะ
ใช่ใช่เรืองแสงเลย
อืม
ถ้าความเค็มสูง
นี่คือการเป็นการสังเกตแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่ใช่ชาวภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อน
เพราะเราไม่ได้มีเครื่องวัด
ครับไม่ได้ไม่มีเครื่องวัดเกษตรกรน่ะก็จะกลัว
อืม ค่ะ
ว่าถ้าเค็มจัดไปเนี่ยมันก็จะมีผลเสีย
ค่ะ
ถ้าน้ำกร่อยเนี่ยจะเป็นผลดีคือหนึ่งนะครับผมเป็นเป็นเกษตรที่ว่าเออเราเราเราเป็นเกษตรอินกึ่งอินทรีย์นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเราได้เรียนรู้โครงการต่างๆจากโครงการหลวงอ่ะแล้วเราก็มาเก็บเกี่ยว
อืม
ทุกภาคส่วนต้องบูรณาการกัน กำหนดยุทธศาสตร์ว่ายุทธศาสตร์จะเดินไปทางไหน นะฮะจะเดินไปทางไหนเช่นผมยกตัวอย่างว่าสวนกล้วยไม้เป็นอุตสาหกรรมนะเพราะฉะนั้นต้องรักษาไว้นะฮะสวนทุเรียนเป็น พื้นที่มรดก นะต้องรักษาไว้นะฮะในขณะเดียวกันน้ำบริโภคบริโภคก็ขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ทั้งสามส่วนนี้นะครับสร้างระบบไม่ให้ป้องกัน ผลักดันน้ำเค็มนะครับหรือไม่ก็ไม่ให้น้ำเค็มเข้ามาซึ่งหลายประเทศทั่วโลกเขาทำกันอยู่แล้วผมว่าประเทศไทยกว่าจะได้ทำอีกสิบปีถ้าตัดสินใจตอนนี้นะว่าจะทำอะไรเห็นไหมตัดสินใจซะเถอะ นะอย่าปล่อยเวลาผ่านไปเพราะผลกระทบมันแรงขึ้นเรื่อยๆ
ทั้งนี้สาเหตุน้ำประปาเค็มก็เนื่องจากเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงน้ำทะเลหนุนสูงกว่าปกติประกอบกับแหล่งน้ำในสี่เขื่อนหลักมีน้อยไม่เพียงพอที่จะดันความเค็มได้ตลอดนอกจากนี้ต้องจำกัดปริมาณระบายเพื่อให้น้ำเหลือเพียงพอต่อฤดูแล้งต่อเนื่องไปอย่างฤดูฝนองค์การอนามัยโลกกำหนดค่ามาตรฐานน้ำดื่มในน้ำประปาควรมีโซเดียมไม่เกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรและคลอไรด์ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรแต่ถ้าเจือปนในน้ำมากเกินไปจะทำให้น้ำมีรสกร่อยถึงเค็มได้ซึ่งทางโภชนาการและทางการแพทย์แนะนำว่าควรรับโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนอกจากนี้ยังห้ามประชาชนต้มน้ำประปาดื่มเพราะจะยิ่งเพิ่มความเข้มข้นของโซเดียม
กรมอนามัยก็ได้แนะนำแล้วนะครับว่าถึงมีรสปลาแรมปลาแรมนะครับแต่ไม่มีผลต่อสุขภาพคนปกตินะครับก็สามารถจะดื่มได้เพียงแต่ว่าน้ำมัน มีรสไม่น่าดื่มมันไม่อร่อยนะครับส่วนของที่ต้องมาระมัดระวังจริงๆก็คือผู้สูงอายุเด็กเล็กนะครับและผู้ป่วยโรคไตโรคเบาหวานโรคหัวใจก็ต้องระมัดระวังการดื่มน้ำที่มีรสชาติกร่อยเพราะว่า ทางกรมอนามัยก็แนะนำนะครับว่าคนทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่ควรบริโภค โซเดียมซึ่งจริงๆในส่วนของที่โซเดียมที่อยู่ในน้ำประปาที่มีรสชาติกร่อยๆนะครับมันไม่มากนะครับเมื่อเทียบกับอาหารต่างๆเช่นก๋วยเตี๋ยวนะครับส้มตำเนี่ยที่ท่านทานทุกวันเนี่ยนะครับ มีปริมาณโซเดียมเยอะนะครับ
คุณผู้ชมคะแม้ว่าปัญหาน้ำประปาเค็มจะเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อคนกรุงเทพมหานครเป็นหลักแต่ในความเป็นจริงแล้วนี่ถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกถึงปัญหาน้ำการรุกล้ำของน้ำทะเลถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาหลักของประเทศไทยที่ต้องรอการแก้ไขนะคะเพราะไม่ฉะนั้นจะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้น้ำทุกคนในวันข้างหน้าแน่นอนค่ะว่าการแก้ไขปัญหาน้ำนั้นเป็นปัญหาที่ซับซ้อนต้องอาศัยความร่วมมือและความเข้าใจจากทุกภาคส่วนและต้องอาศัยการจัดการอย่างเป็นระบบเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างแท้จริงและในส่วนของภาครัฐนะคะก็ได้เตรียมแผนดันน้ำเค็มจากลุ่มน้ำแม่กลองในช่วงน้ำทะเลหนุนสูงอีกสี่ครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมนี้รายละเอียดติดตามได้จากคุณกระแตสมพรศรีวิเลิศ
แผนผังการผันน้ำจากลุ่มน้ำแม่กลองเพื่อช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำเจ้าพระยาให้สามารถช่วยไล่น้ำเค็มในช่วงที่น้ำทะเลหนุนอีกสี่ครั้งตลอดเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนี้ที่รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติแสดงให้เห็นพร้อมยอมรับว่าปัญหาน้ำเค็มรุกปีนี้รุนแรงที่สุดในรอบหลายปีเพราะน้ำต้นทุนในแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำเจ้าพระยามีน้อยซึ่งการแก้ปัญหาคือการระบายน้ำจากลุ่มน้ำแม่กลองลงสู่แม่น้ำท่าจีนวันละหกล้านลูกบาศก์เมตรและผ่านลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาวันละหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตร
ผมยืนยันว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่โชคดีมากกว่าภาคอื่นๆนะครับถึงแม้จะน้อยกว่า ห้าพัน ล้านจากปีที่แล้วแล้วเนี่ยแต่ปริมาณน้ำยังเพียงพอสำหรับทุกภาคส่วนในลุ่มของตัวเองเลยครับ แล้วก็ที่เราคำนวณว่าสามารถจะใช้น้ำมามาผลักดันในลุ่มเจ้าพระยาเองเนี่ยก็เป็นน้ำที่ส่วนที่เหลือจากการวางแผนแล้ว
ด้านกรมชลประทานเปิดเผยว่าปัจจุบันลุ่มน้ำแม่กลองมีน้ำเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคในพื้นที่และการบริหารจัดการน้ำขณะนี้มีการปล่อยน้ำเกินแผนที่วางไว้ในการแก้ปัญหายืนยันยังให้ความสำคัญแผนการให้น้ำตามมติครม.
แม้จะมีการยืนยันจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติและกรมชลประทานว่าปีนี้ลำน้ำแม่กลองจะเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและการรักษาระบบนิเวศแต่ชาวบ้านในพื้นที่มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับสิทธิคนลุ่มน้ำและแสดงความกังวลเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งนี้
แม้หน่วยงานรัฐยืนยันว่าแม่น้ำแม่กลองเพียงพอสามารถผันน้ำไปช่วยที่อื่นและไม่มีปัญหาน้ำเค็มในพื้นที่แต่กลุ่มเกษตรกรยืนยันไม่เป็นไปตามที่รัฐให้ข้อมูล
ในความเป็นจริงในข้อเท็จจริงณปัจจุบันเนี่ยถ้าบอกว่าน้ำพอแล้วน้ำแม่กลองเค็มได้ยังไง ใช่ไหมแล้วเค็มมาเนี่ยจะเดือนแล้วแล้วจะเค็มต่อไปกี่วันเนี่ยเพราะว่าชาวสวนส้มโอลิ้นจี่เนี่ยหรือชาวประมงพื้นบ้านก็บ่นกันกังวลกันว่าน้ำเค็มน้ำเค็มบ่นกันเลยแหละว่าเค็ม
หลังมีการห้ามทำนาในพื้นที่ลุ่มน้ำชาวบ้านแพรกหนามแดงจังหวัดสมุทรสงครามงดทำเกษตรมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ที่ผ่านมากลับยังต้องประสบปัญหาน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและการรักษาระบบนิเวศในพื้นที่ทั้งการรักษาพืชยืนต้นและการประมงพื้นบ้านเกิดข้อสงสัยและการตั้งคำถามถึงการปล่อยน้ำมาเพื่อใช้ประโยชน์ในพื้นที่แต่ปัจจุบันน้ำที่ขอไปยังไม่ถึงพื้นที่ปลายน้ำ
ในเขตแพร่แดงเนี่ยเราขอน้ำจากคลองหนึ่งอาแค่ห้ากิวเอง นะแต่ว่าในแม่กลองก็ต้องต้องต้องทิ้งให้เพื่อผลักดันน้ำเค็ม ทีนี้ในในส่วนการผันน้ำข้ามลุ่มไปเนี่ยอย่าเอาน้ำแม่กลองข้ามลุ่มไปช่วยเจ้าเจ้าพระยาอย่างที่เจ้าพระยาแล้งอยู่อย่างเงี้ย ก็ต้องคำนึงถึงคนสิทธิคนลุ่มน้ำคนแม่กลองด้วยว่าแม่กลองกระทบไหม
ชาวบ้านในพื้นที่ยังสะท้อนว่าพื้นที่อุตสาหกรรมที่ขยายตัวแต่น้ำที่ปล่อยมาให้ใช้ยังเท่าเดิมจึงกังวลว่าในอนาคตน้ำอาจไม่เพียงพอ
ในขณะที่ปัญหาน้ำเค็มและน้ำกร่อยที่เนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูงยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะในส่วนของคณะเทคโนโลยีทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีค่ะก็ได้พัฒนาระบบเทคโนโลยีในการกรองน้ำขั้นสูงเพื่อมาแก้ไขปัญหาน้ำจืดขาดแคลนโดยการแปลงน้ำทะเลให้กลายเป็นน้ำจืดที่สามารถดื่มได้รายละเอียดติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเราคุณจิ๊บณัฐดนัยใหม่ซ้อน
การกรองน้ำกร่อยก็คือการกรองเอาเกลือที่เหลือน้อยบางส่วนนี้ออกไปนะครับ เพราะน้ำที่ได้ควรจะมาตรฐานและสามารถใช้ได้ แต่ถึงขั้นดื่มได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เราต้องดูว่าว่าน้ำที่เรากรองไปเนี่ยมันยังเหลือเชื้อหรือเหลืออะไรอยู่บ้างไหมนะครับ
ด้วยกรรมวิธีการกรองขั้นสูงนะครับ นอกจากจะช่วยกรองน้ำกร่อยให้กลายเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์ สามารถดื่มได้แล้วนะครับ นวัตกรรมชิ้นนี้ยังสามารถประยุกต์ใช้ในการกรองน้ำทะเล เพื่อที่จะแก้ปัญหาพื้นที่เกษตรกรรมใกล้ทะเลได้อีกด้วยครับ ระบบเทคโนโลยีการกรองน้ำขั้นสูง Reverse Osmosis หรือ อาร์ โอ สามารถผลิตน้ำดื่มจากน้ำทะเลและน้ำกร่อย เฉลี่ยได้ถึงชั่วโมงละ สี่ร้อย ลิตร มีต้นทุนการผลิตเฉพาะค่าน้ำ เจ็ด สตางค์ต่อลิตร เมื่อนำไปบรรจุขวดจะอยู่ที่ สอง บาทต่อขวด ขณะที่น้ำทิ้งจากกระบวนการซึ่งมีความเค็มเข้มข้นสูง จะถูกนำมาใช้เลี้ยงสาหร่าย หรือสัตว์น้ำ มุ่งเน้นใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า
แต่ในบ้านเราเนี่ยครับ เราในภาพรวมความเดือดร้อนอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่มันจะมีเฉพาะจุดเฉพาะที่หรือบางวัตถุประสงค์นะครับซึ่งจำเป็นต้องใช้นะครับพื้นที่ที่ขาดแคลนจริงๆพื้นที่ที่ห่างไกลจริงๆนะครับหรือว่าแม้กระทั่งหน่วยงานต่างๆที่ต้องการจะลดต้นทุนแล้วจัดการน้ำภายในระบบของตัวเองให้เบ็ดเสร็จตรงนี้ทำได้และเป็นไปได้ครับ
แม้ปัจจุบันน้ำเค็มที่ผ่านการกรองแบบ อาร์ โอ จากที่นี่จะถูกนำมาใช้เพียงแค่ในองค์กรและเพื่อการศึกษา แต่อนาคตนักวิจัยก็คาดหวังว่านวัตกรรมดังกล่าวอาจจะสามารถนำมาแก้ปัญหาน้ำเค็มน้ำกร่อย ตอบโจทย์การอุปโภคบริโภค และการทำเกษตรในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีที่มีกว่า สอง ล้านไร่ หรือครึ่งหนึ่งของพื้นที่จังหวัดได้
แม้จะมีหลักเกณฑ์ในการกำหนดคุณภาพของน้ำที่นำไปใช้ในการบริโภคไว้อย่างชัดเจน แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าน้ำที่เรานำมาบริโภคนั้นไม่จำเป็นต้องสะอาดบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงรู้หรือไม่กับคุณจือสาวิตรีเลิศหิรัญวณิช
รู้หรือไม่น้ำดื่มไม่ควรบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะน้ำบริสุทธิ์คือน้ำที่ปราศจากสิ่งเจือปนจากขั้นตอนการระเหยแล้วกลั่นตัวเป็นหยดน้ำหรือเรียกกันว่าน้ำกลั่น และเนื่องจากน้ำบริสุทธิ์จะมีความสามารถในการทำละลายได้สูงกว่าน้ำทั่วไปจึงไม่เหมาะกับการอุปโภคบริโภคเพราะจะเป็นอันตรายต่อเนื้อเยื่ออ่อนในร่างกายทำให้ร่างกายขาดแร่ธาตุที่จำเป็น ขณะที่น้ำสะอาดคือน้ำที่มีสารละลายแร่ธาตุต่างๆอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมต่อการบริโภคโดยอาจมีเชื้อโรคจุลินทรีย์สารเคมีและโลหะหนักอยู่บ้างแต่ต้องไม่เกินค่ามาตรฐานค่ะ องค์การอนามัยโลกยังได้กำหนดสูตรคำนวณปริมาณน้ำดื่มที่เหมาะสมกับน้ำหนักตัวของแต่ละคนไว้โดยนำน้ำหนักตัวหน่วยกิโลกรัมหารด้วยสองคูณ สองจุดสอง และคูณ สามสิบ ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับปริมาณน้ำที่มีหน่วยเป็นซีซี ซึ่ง หนึ่งพัน ซีซี จะเท่ากับ หนึ่ง ลิตร และ หนึ่ง ลิตร เท่ากับ ห้า แก้ว ดังนั้นหากเราน้ำหนักตัว ห้าสิบ กิโลกรัม นำมาหาร สอง คูณ สองจุดสอง คูณ สามสิบ ก็จะได้ค่าปริมาณน้ำดื่มที่ควรดื่ม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ซีซี เท่ากับ หนึ่งจุดหกห้า ลิตร หรืออย่างน้อย แปด แก้วต่อวันนั่นเองค่ะ
วันนี้ค่ะรู้สู้ภัยจะพาคุณผู้ชมไปวิเคราะห์ถึงสาเหตุ รวมถึงผลกระทบ และเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคำว่าแผ่นดินไหว ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเราคุณเฟรมธนาคารธนเกียรติพินโย
เมื่อพูดถึงเรื่องแผ่นดินไหวนะครับ รู้สู้ภัยวันนี้เรานำคำศัพท์ที่เกี่ยวกับมาตราและหน่วยการวัดแผ่นดินไหว ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังงงว่าสองคำนี้ใช้แล้วแตกต่างกันอย่างไรครับ ก็คือคำว่า ริกเตอร์ และคำว่า แมกนิจูด ครับคำว่า ริกเตอร์ นะครับจริงๆแล้วเป็นมาตราวัดนะครับไม่ใช่หน่วย ส่วนคำว่า แมกนิจูด เนี่ยเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษครับที่แปลว่าขนาดเท่านั้น ถ้าเราดูจากข่าวต่างประเทศนะครับจะเห็นการรายงานว่า เซเว่น point one magnitude earthquake in Fukushima ซึ่งแปลว่าแผ่นดินไหวในฟุกุชิมะขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง จะไม่มีหน่วยตามหลังนะครับ ดังนั้นในการรายงานจะไม่ใช้คำว่าขนาดกับคำว่า magnitude ในข้อความเดียวกันนั่นเองครับ และหากจะใช้คำว่า Richter หรือคำว่า moment หรือว่ามาตราอื่นๆในการวัดแผ่นดินไหวต้องใช้อย่างไรที่ถูกต้องนะครับ ต้องใช้ว่าแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง ตามมาตราริกเตอร์ ตามมาตราโมเมนต์ หรือใช้คำว่าแผ่นดินไหวแมกนิจูด เจ็ดจุดหนึ่ง ตามมาตราริกเตอร์ หรือมาตราโมเมนต์นั่นเองครับ นี่ก็คือความรู้การอัปเดตข่าวสารต่างประเทศ และคำศัพท์ที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในรายการรู้สู้ภัยสัปดาห์นี้ครับ
และนี่ก็คือรู้สู้ภัยทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ ติดตามรู้สู้ภัยได้ใหม่ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาทาง ThaiPBS ทีมงานรู้สู้ภัยจะขอยืนหยัดเคียงข้างคุณผู้ชมนำความรู้และความจริงมานำเสนอคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่อง เพราะเราเชื่อว่าความรู้นี่แหละค่ะ ที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถรับมือกับภัยพิบัติทุกรูปแบบได้อย่างปลอดภัย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีมสองนักรบชุดขาวเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้วค่ะ
ขอบคุณทุกทุกคนที่ทุ่มเทใจและกาย รวมแรงเผชิญภัยไม่นึกหวั่น หนักเบาไม่สำคัญขอเราก้าวไปพร้อมกัน มุ่งฝ่าฟันสู่จุดหมาย
อุ่นใจที่มีเธอ ไม่ได้เดินทางผู้เดียว มีเธอร่วมทางเราไม่โดดเดี่ยว ตั้งใจทำให้ดีให้มันสุดแรงที่มี ไม่มีสิ่งใดหยุดเราไว้
ไม่มีภูเขาลูกใดสูงเกินปีนป่ายหากเรามีความมั่นใจไม่หวั่นไหว
สิ่งที่ความยากเพียงใดเราจะปีนข้ามมันไป สู่ปลายทางสดใสและสวยงาม